น้องแก้วมาครับน้องแก้วมาครับ คู่แรกเลยนะฮะ
ผมรู้สึกว่า
หลานช่างหนวดนะฮะเจอกับ
ฮะ
สปลาดประดุกครับพี่ยับเจอกับน้องแก้วครับ
ตอนนี้เนี่ย บอกได้เลยว่า เรามาดูกัน
น้องแก้วมาครับน้องแก้วมาครับ คู่แรกเลยนะฮะ
ผมรู้สึกว่า
หลานช่างหนวดนะฮะเจอกับ
ฮะ
สปลาดประดุกครับพี่ยับเจอกับน้องแก้วครับ เอาแล
โอเค้
ว
คู่นี้ใช่ไหมคู่นี้ใช่ไหมผมจะได้เบรกไว้ก่อน โอเค นะสำเร็จนะเสร็จนะ เสร็จนะ อ่าเสร็จนะเรียบร้อยนะ ขนาดบอกว่าไม่เล่น
เฮ้ยแล้วแล้วชื่อ
เกือบสองหมื่น
สป ลาดประดุก มีชื่อเดียวเหรอ
โอเคนะครับ
มีชื่อเดียวครับ
นะฮะ
สปลาดประดุกนะฮะน้องแก้วมีชื่อเดียวนะครับมีชื่อเดียวนะฮะ
โอเคนะครับสำหรับคู่นี้ ระหว่างหลานช่างหนวดหนึ่งไม่ธรรมดาพี่น้อง
น้องแก้วมีชื่อเดียวครับ ดูนะว่าน้องแก้วจะผ่านหลานช่างหนวดไปได้หรือเปล่า
ผมบอกได้เลยว่า ฝีไม้ลายมือพอๆกับสปนะครับ
โอ้ คู่นี้ไม่ธรรมดาครับคู่นี้ไม่ธรรมดาครับ
นะฮะ มาเคียงคู่กันเลยเป็นอันว่านะครับจบใช่ไหม
คู่นี้ไม่ธรรมดาครับ
นะฮะเป็นอันว่าเบียร์สองขวดนะที่ว่ากันไว้โอเค
คู่นี้ไม่ธรรมดาครับ พี่ยับก็แรงน้องแก้วก็แรงครับโอ้โหเชียร์ไม่ถูกแล้วครับ
โอเค นะฮะไปกันเลยนะครับติดเครื่อง
เชียร์ไม่ถูกแล้วครับ
ไปกันเลยนะครับไปกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย
คู่นี้เชียร์ไม่ถูกแล้วครับมาดูครับว่า
บอกได้เลยว่า
น้องแก้วจะผ่านนะหลานช่างหนวดไปได้หรือเปล่า
ระหว่างลานช่างหนวดกับสปเนี่ยครับ
หลานช่างหนวดนะมี
เพราะว่าเขาเหล่านี้นะเติบเติบโตนะครับมาพร้อมๆกันคู่นี้
มีสองชื่อนะ มีสามชื่อฮะ สปลาดประดุกมีชื่อเดียวครับมาดูว่าน้องแก้วนะจะทำได้หรือเปล่าครับ
เราไปดูกัน
น้องแก้วขึ้นไปแล้วครับน้องแก้วทันแล้วครับน้องแก้วทันแล้ว
คู่นี้ครับเติบโตมาคู่กันตั้งแต่
น้องแก้วทันแล้วนะครับตอนนี้น้องแก้วทันแล้วครับ
ในช่วงฤดูกาลน้ำหลากแต่งานนี้โอ้ย
น้องแก้วน่าจะขึ้นได้แล้วครับ น่าจะขึ้นได้ครับ
รู้สึกว่าสปนั้นนะครับ
ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้ครับ
เติมแรงกว่านะครับหลานลุงหนวดหลานลุงหนวดค่อนข้างที่ออกไปตอนนี้
น้องแก้วขึ้นได้แล้วครับ มาดู โอ้โหวางหางพร้อมกันเลยครับ
มีการว่า สปดูนะฮะ
มีลุ้นครับมีลุ้นครับมีลุ้นครับมีลุ้น
โอ้ รอสัญญาณภาพ
โอ้โหคุณผู้ชมครับมีลุ้นครับคู่นี้
ตอนนี้ต้องทำใจแล้วนะครับผู้ลงทุน
น้องแก้วมีชื่อเดียวครับ
นะฮะแล้วก็ลงหุ้นกันเยอะๆรอสัญญาณภาพนะครับ
โอ้โหสักครู่ฮะสักครู่ฮะ
เอเดี๋ยวรอสัญญาณภาพด้วย เพราะว่ามันมาฉิวเฉียดกันมากๆนะฮะ
สูสีมากครับสูสีจริง
ไป คู่ต่อไปนะครับผู้ประจำการโอหนึ่งกับรองวัน
ยังไม่ประกาศครับ
ผู้จัดการโอนะครับอยู่แดงรองวันอยู่ที่น้ำเงินนะเข้าไป
ยังไม่ประกาศครับ สูสีมากครับน้องแก้วทำท่าจะขึ้นมาแล้วครับ
ฮะ รองวันบายเลยใช่ไหม ใช่ใช่ไหมโอเคเป็นนั้นว่ารองวันบาย โอเค
อ้าวรางวัลเป็นอะไรครับรางวัลบายไปครับ รางวัลบายไปครับผู้บัญชาการโอก็ได้ได้แต้มไปครับ
ไปกันเลยครับไปต่อครัวทับทิมซีฟู้ดนะครับอยู่แดงร้านช่างหนวดสามนะครับอยู่ที่น้ำเงินไป
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้นะฮะตอนนี้ยังไม่รู้ผลนะครับ
เดี๋ยวดูวิดีโอก่อนนะครับเพราะว่ามาดูดีกันมาก
โอ้สูสีอีกแล้วครับเอาแล้วน้องแก้วจะเข้าได้หรือเปล่าครับมีชื่อเดียวด้วยครับแต่ช่างหนวดนะช่างหนวดรู้สึกว่าเข้ามา สามชื่อฮะช่างหนวดเข้ามาสามชื่อฮะน้องแก้วเข้ามาชื่อเดียวนะครับเพราะว่าลงชื่อเดียวครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เป็นครัวทับทิมซีฟู้ดนะฮะอยู่ที่แดง
นี่ครับพี่ยับมาแล้วครับมันสูสีมากครับ
หลานช่างหนวดห้า อยู่ที่นะครับอยู่ที่น้ำเงิน
ตอนแรกนะฮะพี่ยับนำไปแล้วก็น้องแก้วตามจนทันนะฮะ
แล้วจะไปที่นะครับ standby ไว้เลยนะครับหลานลงหนวดหนึ่งพร้อมกับแดงร้อยยี่นะครับ standby ไว้เลย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ผู้บัญชาการ นะฮะกับรองวันรองวันบอกว่าบายนะครับเป็นว่าผู้บัญชาการนะครับ
รางวัล รางวัลมีชื่อเดียวด้วยฮะและบายน่าจะเครื่องมีปัญหานะครับ
เข้าไฟไป นะฮะ
รางวัลน่าจะเครื่องมีปัญหาไปครับ
ตอนนี้กรรมการนะฮะกำลังดูคู่แรกนะครับเพราะว่า นักแข่งนั้นไม่ดูดีกันมากๆเพราะว่าช่างหนวดก็ไม่ธรรมดาสปก็บอกว่าธรรมดาแทบจะไม่มีนะฮะแต่ว่าความแรงนั้นมันเป็นเพียงแค่เม็ดถั่วเม็ดเดียว
น้องแก้วลงไปฮะแต่ใช้ชื่อสป ลาดประดุกนะฮะ
ถั่วเม็ดเดียวนี้มันสามารถชนะกันได้นะครับบังนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะไปเข้าไปเข้าไป นะฮะ ครัวทับทิม
เดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่นะครับ
หลานลุงหนวดนะฮะหลานลุงหนวดอยู่น้ำเงินนะ เป็นอันว่า
ใครเข้าเอ่ย
นิดเดียวเท่านั้นเอง
ใครเข้าครับใครเข้าฮะ
เห็นว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใครเข้าครับใครเข้า ตอนนี้กำลังดูกล้องอยู่นะดูกล้องอยู่ครับ
เป็นนั้นว่าตัดสินด้วยภาพ แดงเข้า
แดงเข้าไปฮะหลานช่างหนวดเข้าไปครับ หลานช่างหนวดเข้าไปฮะพี่ยับเข้าไปครับ
มา นะฮะ
น้องแก้วไม่ผ่านนะฮะรอบนี้ครับ
คู่นี้ นะฮะครัวทับทิม
น้องแก้วผ่านไม่ได้ครับรอบนี้ฮะ
อยู่แดงนะครับหลานลุงหนวดห้านะครับอยู่ที่น้ำเงิน แล้วก็สำหรับคู่ต่อไปนะครับ standby ไว้เลย